อาวุธปล่อยนำวิถี วาย เจ แปดสิบสาม เค หรือที่รู้จักกันในชื่อ วาย ไอ เอ็น จี เจ ไอ แปดสิบสาม เค ในประเทศจีนเป็นขีปนาวุธร่อนโจมตีเรือขั้นก้าวหน้าที่ติดตั้งยิงจากอากาศ พัฒนาโดยสาธารณรัฐประชาชนจีนแม้บางครั้งจะถูกกล่าวถึงอย่างไม่ถูกต้องว่าเป็น ขีปนาวุธแบบบอลลิสติก แต่ในความเป็นจริงแล้วมันคือขีปนาวุธร่อน subsonic ที่มีความแม่นยำสูง ถูกออกแบบมาเพื่อภารกิจโจมตีทางทะเลโดยเฉพาะ ขีปนาวุธรุ่นนี้สะท้อนให้เห็นถึงจุดสูงสุดของวิวัฒนาการด้านเทคโนโลยีขีปนาวุธของจีนตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา เชื่อมช่องว่างระหว่างระบบรุ่นเก่าอย่างตระกูล วาย เจ แปด กับอาวุธปล่อยนำวิถีรุ่นใหม่ที่มีพิสัยไกลและแม่นยำสูง ทั้งแบบยิงจากเรือและอากาศพัฒนาโดย China Aerospace Science and Industry Corporation ซี เอ เอส ไอ ซี และได้กลายเป็นหนึ่งในอาวุธหลักของกองทัพอากาศเรือปลดแอกประชาชนจีน พี แอล เอ เอ็น เอ เอฟ ที่ถูกติดตั้งบนเครื่องบินหลายแบบ เสริมศักยภาพของจีนในยุทธศาสตร์โจมตีทางทะเลอย่างมีนัยสำคัญ วาย เจ แปดสิบสาม เค เป็นรุ่นติดตั้งยิงจากอากาศของครอบครัวขีปนาวุธ วาย เจ แปดสิบสาม ที่ประสบความสำเร็จสูงซึ่งเดิมถูกออกแบบให้ยิงจากเรือรบและระบบป้องกันชายฝั่ง การปรับให้ยิงจากอากาศช่วยให้เพิ่มระยะทำการและความยืดหยุ่นในการโจมตีได้ไกลกว่าแบบยิงจากเรือมาก เมื่อปล่อยจากเครื่องบินขับไล่ความเร็วสูงหรือเครื่องบินลาดตระเวนทางทะเลจากระดับสูง ขีปนาวุธสามารถใช้ความเร็วและความสูงของเครื่องบินเพื่อเพิ่มระยะยิงและเพิ่มความสามารถในการโจมตีเป้าหมายโดยไม่ต้องให้เครื่องบินเข้าไปใกล้เขตยิงของข้าศึก ความสามารถโจมตีจากระยะไกล Standoff Capability ถือเป็นปัจจัยสำคัญในสงครามทางเรือยุคใหม่ ซึ่งระบบป้องกันภัยทางอากาศของเรือรบมีความร้ายแรงและครอบคลุม จุดกำเนิดของ วาย เจ แปดสิบสาม เค มาจากความต้องการขีปนาวุธต่อต้านเรือที่มีระยะยิงไกลขึ้น ทนทานต่อการสกัดกั้นและมีความทันสมัยเพื่อทดแทนรุ่นเก่าอย่าง วาย เจ แปด เค ที่มีระยะและระบบนำวิถีจำกัดในขณะที่ วาย เจ แปดสิบสาม เค ใช้ระบบขับเคลื่อนเทอร์โบเจ็ตที่พัฒนาขึ้น พร้อมระบบนำวิถีและการบินเลียบผิวน้ำ Sea Skimming ที่เหมาะสมกับการเจาะทะลุการป้องกันของเรือรบยุคใหม่ รูปทรงอากาศพลศาสตร์ถูกออกแบบให้เพรียวบางเพื่อลดแรงต้านอากาศและเพิ่มระยะทำการ ขณะเดียวกันก็สามารถบรรทุกหัวรบที่มีอานุภาพสูงพอจะสร้างความเสียหายร้ายแรงต่อเรือผิวน้ำขนาดใหญ่ ด้านมิติขีปนาวุธ วาย เจ แปดสิบสาม เค มีความยาวประมาณ หกจุดสามแปด เมตร รวมบูสเตอร์ เส้นผ่านศูนย์กลางลำตัวราว ศูนย์จุดสามหก เมตร และมีช่วงปีกประมาณ หนึ่งจุดสองสอง เมตร น้ำหนักรวมราว แปดร้อยถึงแปดร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ขึ้นอยู่กับรุ่น ขนาดและน้ำหนักนี้ทำให้สามารถติดตั้งกับเครื่องบินขับไล่โจมตีขนาดกลางและใหญ่ได้ โดยไม่ลดความคล่องตัวหรือความสามารถบรรทุกอาวุธอื่น เครื่องบินหลักที่ใช้ติดตั้งได้แก่เซียน เจ เอช เจ็ด เอ เครื่องบินโจมตีทางทะเลเสนียง เจ สิบห้า ที่ประจำการบนเรือบรรทุกเครื่องบิน และเครื่องบินทิ้งระเบิด เอช หก รุ่นต่างๆ ระบบขับเคลื่อนของ วาย เจ แปดสิบสาม เค เป็นจุดเด่นสำคัญใช้บูสเตอร์จรวดเชื้อเพลิงแข็งสำหรับการเร่งความเร็วช่วงแรกหลังปล่อย จากนั้นเครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตจะทำงานต่อ ทำให้ขีปนาวุธรักษาความเร็ว subsonic ประมาณมัค ศูนย์จุดเก้า ความเร็วนี้แม้ไม่เหนือเสียงแต่เพียงพอ เมื่อรวมกับการบินเลียบผิวน้ำเพื่อหลบเรดาร์ จะทำให้การสกัดกั้นยากขึ้นการเลือกความเร็ว subsonic ช่วยให้ประหยัดเชื้อเพลิง มีระยะยิงไกลขึ้นและมีลายเซ็นอินฟราเรดต่ำลงเพิ่มโอกาสรอดจากการถูกยิงสกัด ระยะยิงของ Y J แปดสาม เค แตกต่างตามเงื่อนไขการปล่อยแต่เมื่อยิงจากเครื่องบินที่ระดับสูง สามารถโจมตีได้ไกลถึงราว สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร หรือมากกว่า ซึ่งไกลกว่ารุ่นยิงจากเรือที่มีระยะประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ระยะนี้ช่วยให้เครื่องบินโจมตีเรือรบได้จากนอกเขตป้องกันของระบบอาวุธปล่อยนำวิถีต่อต้านอากาศยานของเรือส่วนใหญ่ โดยเฉพาะเมื่อใช้ยุทธวิธีโจมตีหลายทิศทางพร้อมกันเพื่อลดโอกาสถูกสกัดกั้น ระบบนำวิถีของ Y J แปดสาม เค ใช้การนำวิถีเฉื่อย ไอ เอ็น เอส ผสานกับเรดาร์ค้นหาแบบ active ในช่วงแรกและช่วงกลางของการบิน ขีปนาวุธจะใช้ ไอ เอ็น เอส และอาจรับข้อมูลอัปเดตจากเครื่องบินที่ปล่อยหรือจากแพลตฟอร์มอื่นผ่าน Data Link เมื่อเข้าใกล้พื้นที่เป้าหมายขีปนาวุธจะเปิดเรดาร์นำวิถีของตนเพื่อค้นหาและล็อกเป้าหมาย ซึ่งเรดาร์นี้ออกแบบให้ทนต่อการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ อี ซี เอ็ม เพื่อรักษาการล็อกเป้าหมายในสภาพแวดล้อมที่มีการก่อกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ดี นอกจากนี้ในช่วงปลายการโจมตีขีปนาวุธสามารถทำการหลบหลีกเช่นลดระดับความสูงอย่างฉับพลันหรือบินส่ายไปมาเพื่อลดโอกาสถูกยิงสกัดโดยระบบป้องกันระยะไกล ลักษณะการบินที่ต่ำมากคือปัจจัยสำคัญต่อการรอด ขีปนาวุธมักบินที่ความสูงเพียง ห้าถึงเจ็ด เมตรเหนือผิวน้ำในระยะเดินทางและอาจลดลงเหลือเพียง สามถึงห้า เมตรในระยะสุดท้ายก่อนพุ่งชนเรือเป้าหมาย การบินต่ำระดับนี้ทำให้เรดาร์ของเรือรบตรวจจับได้ยากและมีเวลาตอบโต้เพียงไม่กี่วินาที หัวรบของ Y J แปดสาม เค เป็นแบบระเบิดแรงสูงกึ่งเจาะเกราะ น้ำหนักราว หนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลกรัมออกแบบให้เจาะทะลุโครงเรือก่อนระเบิดภายใน เพื่อสร้างความเสียหายสูงสุดต่อระบบสำคัญของเรือ เช่นเครื่องจักรขับเคลื่อนศูนย์ควบคุมการรบและระบบอาวุธการใช้ชนวนระเบิดหน่วงเวลาช่วยให้ระเบิดทำงานหลังเจาะเกราะ เพิ่มอานุภาพทำลาย ในแง่ยุทธศาสตร์ขีปนาวุธรุ่นนี้เป็นส่วนหนึ่งของยุทธวิธี Anti-Access Area Denial เอ สอง แอด ของจีนการติดตั้งขีปนาวุธโจมตีเรือจากระยะไกลให้กับเครื่องบิน ช่วยให้จีนสามารถคุกคามเรือบรรทุกเครื่องบิน เรือเอกพลขึ้นบกหรือเรือพิฆาตของฝ่ายตรงข้ามได้โดยไม่ต้องเข้าใกล้เขตป้องกันภัย การโจมตีสามารถได้รับข้อมูลเป้าหมายจากเครื่องบินลาดตระเวน โดรนและดาวเทียมทำให้มีความแม่นยำสูง แพลตฟอร์มหลักที่ใช้ Y J แปดสาม เค ได้แก่ เจ เอช เจ็ด เอ เจ สิบห้า และเครื่องบินทิ้งระเบิด เอช หก รุ่นที่ปรับปรุงแล้วเครื่องบินเหล่านี้สามารถบรรทุกขีปนาวุธหลายลูกเพื่อโจมตีพร้อมกันในลักษณะยิงถล่ม Saturation Attack ซึ่งทำให้ระบบป้องกันของเรือรบฝ่ายตรงข้ามต้องรับมือหลายทิศทางพร้อมกัน เพิ่มโอกาสให้ขีปนาวุธบางลูกทะลุเข้าโจมตีเป้าหมายได้สำเร็จ YJ-83K ยังมีการปรับปรุงรุ่นย่อยเช่นการพัฒนาระบบค้นหาให้แม่นยำขึ้น ทนต่อการรบกวนมากขึ้น และเพิ่มประสิทธิภาพเชื้อเพลิง บางแหล่งข้อมูลระบุว่ามีการใช้เรดาร์ถ่ายภาพ Imaging Radar เพื่อแยกเป้าหมายจริงออกจากสิ่งลวง เช่นบอลสะท้อนเรดาร์หรือเมฆแชฟอร์ แม้จะถูกออกแบบมาเพื่อโจมตีเรือเป็นหลัก แต่ YJ-83K ก็สามารถใช้โจมตีเป้าหมายบนฝั่งได้เช่นกัน โดยใช้การนำวิถีด้วยสัญญาณดาวเทียมเบโดหรือ จี พี เอส ร่วมกับ ไอ เอ็น เอส เพื่อโจมตีเป้าหมายคงที่ตามแนวชายฝั่ง เช่นฐานเรดาร์หรือระบบป้องกันชายฝั่ง ในภาพรวม YJ-83K เป็นขีปนาวุธร่อนโจมตีเรือจากอากาศที่มีความยืดหยุ่น แม่นยำและมีระยะยิงไกลเหมาะสมกับยุทธวิธีทางเรือยุคใหม่ แม้จะมีข้อจำกัดเรื่องความเร็ว subsonic ที่อาจถูกสกัดได้ง่ายกว่าขีปนาวุธเหนือเสียง แต่ก็ชดเชยด้วยการบินเลียบผิวน้ำ ลายเซ็นเรดาร์ต่ำและยุทธวิธีโจมตีแบบถล่มพร้อมกัน ทำให้ยังเป็นภัยคุกคามร้ายแรงต่อเรือรบในภูมิภาค และจะยังคงเป็นกำลังสำคัญของกองทัพจีนไปอีกหลายปี